สวัสดีครับ วันนี้เรามากินข้าวกัน เปลี่ยนจากเล่าเรื่องผีมาเป็นกินข้าว วันนี้เมนูของเรามีพิซซ่านี่พิซซ่า homemade นะ เนี่ยในหมู่บ้านนี่แหละแถวๆเนี้ยเขาทำกันเป็นพิซซ่า พิซซ่าอะไร พิซซ่าอะไรนะ
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า พิซซ่าคาโบนาร่าขอไปด้วยไม่รู้เหมือนกันแค่กินข้าวเย็นปกติ อันนี้เขาเรียกว่า ผักขมอบชีส ผักขมอบชีส อันนี้ซื้อที่ตลาดเลยเนี่ย มักกะโรนีโอ้โหนั่งนึกตั้งนาน แล้วก็ไก่ทอดเทอริยากิมั้งนะ น่าจะหรือไก่ทอดอะไรเทอริยากิ
ไก่ทอด
โอเค ต้องกินกับ ต้องกินอันนี้ อ๋อมีมีมีตัวนี้ลืมบอกไป
สลัดโรส ระวังหก
ตัวนี้ลืมบอกไปเนี่ยสลัดโลสลัดโลนะ โอเค มีคนกินด้วยนะ ตอนนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกล้อง แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ แต่มันเย็นมากเลยเนี่ยลินลินใครลินได้ไหมเป็นฟองขนาดเนี้ย เดี๋ยวลองกินดูก่อน
แก๊สขวดนี้เหรอ
ลำไยเย็นๆ โอเค สตาร์ทเริ่ม กินกันเลย นี่มาเลยอ่ะไปไปอ๋อหน้าร่วง
เฮ้ยขอซ่อม
หน้าร่วงเฉยเลย
อืม
หน้าร่วงเฉย
ซอสซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศด้วยแล้วมีไอ้นั่นไหมไอ้ที่นี่เขาไม่มีไอ้นั่นให้เหรอ
ออริกาโน
ไอ้
ไม่มีออริกาโน
ไม่มีเหรอแล้วกินอย่างนี้เลย
เอาช้อนก่อน
มา
เนี่ยอันนี้อะไร
ผักขม
ผักขมมกชีสดิผักขมเต็มๆเลยเนี่ยผักขมขมเต็มๆเลยด้วยเห็นปะควันแบบควันแบบพุ่งๆเลยนะต้องใส่อย่างเงี้ยอืม กินใช้มือมันถึงจะอร่อยใครเอาบอกนะ กินใช้มือเนี่ยถึงจะอร่อย นะจะมีมือซ้ายมือขวาตลอดนะ อืมอร่อย นะลองนี่หน่อย กินกันเองไม่ต้องใช้หรอกซ้อมไม่ต้องใช้ช้อนกลาง ก่อนกินล้างมือด้วยนะ ผักขมนะไม่ได้กุ้ยช่าย ระหว่างรอ ฟองลำไยมันหาย เบื่อมันเยอะเอ้ย ลำไยมันเย็นฉ่ำเลย แล้วเราก็เอาแก้วนะแช่ไว้นะ พอเทเสร็จปุ๊บนะกินยาก นี่ สลัดโล สลัดโลนี้เป็นไรเนี่ยโอ้น้ำเหนียวนุ่มนำอ่ะ ใส่แล้วน่าจะแฮมมั้ง จิ้มของเขา เนี่ย อ๋อ น้ำหนุ่ม เอามาเอาไก่อ่ะ เอาไปเลย อืมพอมา เอาไป ใช้ช้อนกลางเลยนะ อันนี้อร่อยมากเลยนะผักขมอบชีสเนี่ย มันก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะ แล้ว เนี่ย
มานะคะ บึ้มบึ้มเลย
โอ้ยร่วง หนึ่งสองสามบึ้มบึ้ม อื้อหือ ร่วง อืม อร่อยว่ะเยี่ยมมาก ตัดเลี่ยนด้วยน้ำลำไย อื้อหือ อืม ไก่เยิ้มๆ อืม กินไปกินมานี่ก็เลี่ยนเหมือนกันนะ อาหารพวกนี้นะ อืม นี่ว่ามันเลี่ยนมะเขือเทศ
กินนี่จ้ะ
อืมเอานี่มาตัดว่ะ เอาเลยปูอัดนะ อันนี้ก็ซื้อจากตลาด อันนี้ทำเอง อันนี้ทำเอง ตัวผักขมอบชีสทำเอง ไข่เทริยากิทำเอง อันนี้ตลาด อันนี้ตลาด พิซซ่าเขาในหมู่บ้านหมดแล้วพิซซ่าแก้วนี้หนึ่งลิตร แก้วนี้หนึ่งลิตรก็คือ ขวดหนึ่งอะถ้ากินหมดนี้ก็คือหนึ่งขวดพอดีอ่าน้ำอิ่มละน้ำหมดแก้วนี้แล้วพอดีอันนี้ก็ทำไม่ยากนะ เอาซื้อผักขมมาใช่ป่ะ ซื้อผักขมมาแล้วทำไงต่อ <laughs> นี่ก็ทำไม่ยากจำทำไงวะ <laughs> เอาผักขมมา เอามาล้างก่อนนะ ล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็โรยชีส
ต้มโอ้ยต้ม
อ่าไปต้มก่อน <laughs> ก็ผักขมไม่ต้ม พอต้มเสร็จปุ๊บก็โรยชีส
ไม่ใช่เอาไปต้มแล้วก็บีบน้ำออก
เอาไปต้มแล้วบีบน้ำออกนะอย่าลืมนะ
อืม
เอาบีบน้ำออกเสร็จปุ๊บก็โรยชีส
ไม่ใช่
ต้มเสร็จปุ๊บบีบน้ำออกเลย
ใบใบมันจะยาวเราก็ตัดตัดใบให้มันเล็กๆให้
อ๋อต้องตัดใบก่อนด้วยนะ ตัดใบให้เล็กๆแล้วก็เอาไปโรยชีส
เอาไปผัดเอาไปผัดกับนม
อ๋อต้องเอาไปผัดก่อน อ่าโอเค
ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนิดหน่อย
อ๋อโอเคอ่ะอ่าโรยชีสได้
พริกไทย ยัง
ยังค่ะยังไง
แล้วก็เสร็จแล้วเวลาใส่นมเสร็จปุ๊บก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปผัดให้มันมีความข้นหนืดนิดหน่อย
เออ อ่ะสรุปมันยากฮะ ไปซื้อกินเอาง่ายกว่า ตอนนี้ทำเองเนาะ อันนี้ไม่น่าจะยากหรอก อันนี้ก็แค่ต้มไอ้นั่นแหละ อันนี้ทำเด็กๆทำบ่อย ต้ม ต้มเต้นมักกะโรนี
อันเนี้ยง่ายสุดไม่ไม่รู้
อันนี้ต้มเต้นมักกะโรนีพอต้มมักกะโรนีเสร็จปุ๊บก็ ก็เอาก็เอาไปคลุกกับซอสมะเขือเทศผัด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 เลย ใส่หมูใส่กุ้งใส่อะไรก็ตามที่ชอบมะเขือเทศด้วยนะต้องมีมะเขือเทศด้วยเนาะ
หอมใหญ่ด้วย
อ่าอันนี้ อันนี้ง่ายสุด อันนี้เอาไก่ไป ไปอบ
ไปมาก
ไปหมักกับอะไรหมักกับเทอริยากิอ่าแล้วก็ แล้วก็เอาไปอบ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เอาไปเรียกว่าอะไรเข้าเตาอะไรอย่างงี้มั้งนั่นแหละเอาเป็นว่านั่นแหละ ตามนั้นนะไปเดี๋ยว เดี๋ยวหมดแล้วขวดหนึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะทำขายยากมั้ง แต่อันนี้เนี่ย ไอตัวซอสเขาเนี่ย ถ้าไม่อร่อยนะกินไม่ได้เลยนะ มันอยู่ที่ซอสนะจริงๆไอตัวเนี้ย แต่นี้มันก็ต้องทำแป้งแบบบางๆนะหนาก็ไม่อร่อยใช่ป่ะ แต่ทีนี้ผักข้างในก็แล้วแต่แหละ แล้วแต่ละ ที่ร้านเขาชอบอะไรก็ใส่ใส่ไป อันนี้เขามีอะไรอ่ะ มีผัก อันนี้ผักคอสป่ะ ผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คล้ายๆผักคอสอ่ะ แล้วเขาก็ใส่ไส้กรอก มีไส้กรอก มีแครอทข้างในเนี่ย แต่เด็ดเขาคือต้องน้ำจิ้ม เพราะถ้ากินอย่างเงี้ยเปล่าๆโอ้โหตายเลยสุขภาพดีตายเลย ต้องจิ้มอย่างนี้เข้าไปด้วย ให้มันมีน้ำตาลด้วยใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่มีน้ำตาลนะเราอยู่ไม่ได้หรอกชีวิตอ่ะแล้วก็กิน อืมเหมือนกันถ้าอยู่โดนไม่กินนี่ก็อยู่ยากเนาะ
อร่อยอร่อยสุดในโต๊ะ
อันนี้อร่อยสุดเลยหวานเจี๊ยบเลยโอเคหมดละ เดี๋ยวเราไปกันละ เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเราก็มากินอย่างนี้แล้วก็มาถ่ายกันต่อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสวยหิวเท่านั้น โอเค บ๊ายบาย